สวัสดีค่ะ Welcome to maple risa Channel นะคะ Maple นะคะ ก็สวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด ทุกคนค่ะ ก็ผ่านมาแล้วเนาะปี สองพันยี่สิบ ที่แบบ งงๆ <laughs> เพราะงั้นขอให้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของทุกคนนะคะ เป็นปีที่ปังปังปังที่สุดเลย แต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดกันเรื่อง favorites ของปี สองพันยี่สิบ ที่ค้นพบมาในปีก่อนนี้ ไม่ว่าจะเป็นของใช้เครื่องสำอาง สกินแคร์ต่างๆนานา ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ไปกันเลยค่ะ ค่ะ favorite ในหมวดของใช้อย่างแรกนะคะ ก็คือนี่เลย แปรงสีฟันของเจียมี่ตัวนี้ คือ หัวแปรงมันจะแบบนุ่มมากอะนุ่มมากแล้วก็ เวลาแปรงคือแบบ เน้นซี่ต่อซี่แล้วก็แบบ ทิ้งไว้อย่างนั้นถูนิดเดียวแล้วคือแบบสะอาดมาก มันจะสั่นเงี้ย เวลาใช้แบตก็ใช้สายสายชาร์จซัมซุงหัวซัมซุงหัว power bank อะค่ะ ชาร์จใต้นี้เลย สะดวกมากๆ แล้วก็ถัดไปนะคะก็คือนี่เลยยาสีฟันของออร่าตัวนี้ของญี่ปุ่นมั้ง อันนี้คือจะเป็นแบบรสพีช อันนี้รสกีวี อันนี้ อันนี้น่าจะแบบ limited edition ป่ะไม่แน่ใจแต่ว่าพีชตัวนี้แบบหาได้ในไทยที่ที่ไหนก็มีประมาณอันละ เก้าเก้ามั้งถ้าจัดโปร ถ้าใครชอบพีชเนี่ยแบบ แปรงสีฟันรสพีชอะแล้วแบบสะอาดด้วย แล้วคือรสพีชด้วยก็คือแบบ love แล้วก็อย่างถัดไปยังอยู่ในยาสีฟันเหมือนเดิม ก็คือยาสีฟัน Ajona ตัวนี้ที่เราซื้อมาจากแฟรงก์เฟิร์ต เหมือนเคยพูดถึงแล้วในวิดีโอก่อนนี้ เห็นใน Shopee เหมือน สองอัน หกสิบ บาทเนี่ยแหละ ใช้ผสมกับยาสีฟันที่แบบใช้อยู่ใช้แบบเมล็ดถั่วเขียวนิดนึงแบบผสมกับยาสีฟันที่ใช้ทุกวัน มันทำให้แบบปากแบบสะอาดมาก คือแบบ พอแปรงฟันเสร็จแล้วอะ เลียฟันดูแล้วแบบฟันมันแบบเกลี้ยง คือแบบเนียนกริบชอบมาก ตัวนี้เป็น Bath and Body Works กลิ่น Twisted Peppermint เพราะว่า อันนี้ตอนแรกเคยแบบที่จริงซื้อมานานแล้วแหละ แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้ เคยเอาไปใช้ครั้งหนึ่งตอนไปเที่ยวบาหลี แล้วก็แบบเก็บไว้ไม่ได้ใช้เลย พอปีนี้กลับมาใช้อีก แล้วก็แบบก็นึกถึงแบบตอนที่ไปเที่ยวบาหลีอ่ะ ก็เลยแบบเป็น favorite แล้วกลิ่นก็แบบใครใครชอบมิ้นท์แบบ ใครชอบกินนมมิ้นท์โกโก้มิ้นท์อะไรอย่างเงี้ย น่าจะชอบเจลอาบน้ำอันนี้ค่ะ แล้วตัวสุดท้ายนะคะก็จะเป็นตัวนี้ตัว Palmer ตัว Cocoa Butter ของ Palmer อันนี้เขาจะผสมวิตามิน อี แล้วก็แบบเอาไว้ใช้ทาแบบ ไว้ใช้ทาแบบข้อศอกหัวเข่าหรือว่าแบบ ส้นเท้าอะไรอย่างเงี้ยดีนะหายแต่ตัวเนื้อครีมเขาจะเป็นเหมือนแบบ เนยอะแบบ cocoa butter อะเออเป็นแบบแข็งๆนิดเหมือนเนยที่เอาไปแช่เย็นเออ แต่ว่าไม่เหนียวทาระหว่างวันเราไม่เหนียว ค่ะก็มากันในงานผิวบ้างนะคะ ตัวนี้เลย ถามว่าลูกรักไหมบอกเลยว่ามากตัวนี้เป็น Makeup Remover ของ Garnier สูตรสีเหลืองใสนะคะ เราใช้ลบแบบตาปากนั่นแหละ เพราะว่าเราใช้ตัวนี้มาที่จริงใช้มาหลายปีแล้ว แต่ก็ยังเป็น favorite ของทุกปีอยู่ เพราะว่าเราแพ้ไอ้ตัวที่เป็นสีฟ้าใสของ Maybelline นะนั่นคือแบบแสบตามาก ก็คือเราเป็นคนที่มีปัญหาแบบ dark spot เยอะ เพราะว่าเป็นสิวเสร็จเราก็แบบชอบไปกดมาอย่างเงี้ยแล้วมันก็ทิ้งรอยดำๆไว้แบบเต็มหน้าเต็มแก้มอะไรอย่างเงี้ยเลย ก็มาใช้ตัวนี้ค่ะ ตัว Heal Dark Spot ตัวนี้ อันนี้คือแบบใหญ่มาก อันนี้คือเอ่ออันนี้คือแบบร้อยมิลลิลิตร คือแบบตอนแรกทุกคนบอกว่าใช้ดีมากใช่ปะแล้วเราก็แบบเฮ้ยมันดีจริงเหรอ ต้องไปซื้อก็เลยแบบไปซื้อมาแบบขวดใหญ่เลย ต้องคือแบบต้องหายหน้าฉันต้องหายดำ
หน้าฉันต้องหายดำ
เดือนแรกๆเราอะเห็นผลช้ามาก แต่แบบพอไปใช้อย่างอื่นแล้วมันก็ไม่เหมือนใช้ตัวเนี้ยคือ <laughs> ที่คิดว่าที่คิดว่าช้าแล้ว ตัวอื่นคือแบบอาจจะแบบไม่ช่วยอะไรเลย คือเราก็คงใจร้อนไปเอง ก็คือตอนนี้ก็เป็น favorite อยู่ แต่ว่าตัวนี้คือแบบราคาค่อนข้างจะสูงหน่อยขวดนี้ประมาณเกือบ สี่พัน มั้ง ก็เลยไปได้ตัวนี้มาค่ะ ของ The Ordinary เป็นตัว Niacinamide ตัวนี้คือเขาเน้นลบรอยดำโดยเฉพาะเหมือนกัน ก็จะใช้สลับกันไป ถ้าช่วงไหนแบบหน้าแหกมากๆ แล้วก็แล้วก็ใช้ตัวนี้ ถ้าช่วงไหนแบบ เออ ช่วงนั้นแบบพออยู่ได้ก็แบบใช้ตัวนี้ ซึ่งก็ไม่แย่ก็เลิศเหมือนกัน พอพูดถึง The Ordinary แล้วก็ยังมี Ordinary ตัวหนึ่งที่แบบติด favorite ในปีนี้นะคะ คือตัวนี้เลย เป็น Rose Hip Oil Organic ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นแบบสกัดเย็น คือแบบมันมันไหมก็ มันก็มันไปทั้งคืนอะแต่ว่ามันไม่ได้มันขนาดนั้น คือเนื้อเขาก็จะไม่ได้เหนียวมาก แบบพออยู่ได้ เพราะว่าอะไรมันมาทาข้ามคืนเราไม่ไหวจริงๆ แต่ตัวเนี้ยคือแบบมันแบบพอดี อืมใช้หลังจากที่แบบเราลงอะไรที่เป็น water base เสร็จแล้ว แล้วเราก็ลงตัวนี้ทับ แล้วเราก็ไปนอนตื่นมาหน้าก็จะฟู มากันในส่วนของน้ำตบนะคะ น้ำตบของเราคือเป็นตัวนี้ เอส เค ทู น้ำตบ เอส เค ทู ตัวนี้ ก็คือเรารู้สึกว่ามันให้ความชุ่มชื้นได้ในระดับที่โอเคเลย แล้วก็น่าจะแบบลื่นๆตอนตอนใช้เสร็จ แล้วก็ลูกรักตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็เป็นตัว Concentrate Shiseido ตัวนี้เป็นเหมือนเป็นเซรั่มเหมือนลงก่อนที่จะลงครีมลง Moisturizer ก็คือใช้แล้วรู้สึกว่าหน้าค่อนข้างมีความแบบแข็งแรงขึ้นมา ผิวหน้าค่อนข้างแข็งแรงขึ้นมาในระดับหนึ่ง คือจะไม่รู้สึกว้าวแบบตื่นมาแล้วฟูว้าวเหมือน Ordinary Rose Hip Oil ตัวนั้น แต่ว่าค่อยๆบิวขึ้นมาเรื่อยๆให้แบบผิวแข็งแรง แล้วก็จะมีตัวนึงที่รักมากๆ แต่ว่าไม่อยู่ด้วยเพราะว่าอยู่อีกอยู่อีกบ้านอีกที่หนึ่งก็คือตัวนี้ค่ะตัว L'Occitane สีม่วงเหลืองตัวนี้นี่คือใช้แล้วแบบ ไม่รู้จะบอกว่ายังไงว่ามันดีมาก คือรู้สึกว่าหน้ามัน bright ขึ้น หน้ามันแข็งแรงขึ้น โดยที่แบบใช้แบบ สองสามครั้งมั้ง แล้วก็มาในครีมกันแดดกันค่ะ สุดท้ายละ ก็เราใช้ตัวนี้เป็นของ La Roche-Posay เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก ป้องกันทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี แล้วก็เรารู้สึกว่ามันแบบ ไม่เหนียวไม่หนา รู้สึกเป็นครีมกันแดดที่เนื้อบาง แล้วก็ที่สำคัญไม่มีน้ำหอมค่ะ แต่ว่าก็จะยังมีกลิ่นครีมกันแดดกลิ่นแบบกลิ่นกลิ่นทะเลอะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อย ไม่เป็นขุยแล้วก็แบบไม่วอก อันนี้ก็คือชอบมากตัวนี้ ปีก่อนอะเราแทบไม่ค่อยได้แต่งหน้าเลย เพราะงั้นเราก็จะเน้นอะไรที่ เบาบางแล้วก็เร็ว ก็คือมีตัวนี้เลยเป็น cushion ของ Innisfree ตัวนี้เราชอบมันตรงที่มันเร็ว ก็คือใช้พับแปะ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 แล้วคือมันมัน blend หาตัวเองเร็วมาก แล้วก็ แล้วก็เนียนในระดับที่แบบ เออโอเคอะรับได้คือแบบเร็วขนาดทำได้เร็วขนาดนี้ แล้วก็เนียนขนาดนี้ก็เลยชอบเป็นตัวนั้นที่ชอบมาก แล้วก็ยังไม่จบกับความเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยใช้แป้งผสมรองพื้นของ Chanel ตัวนี้ เราใช้เป็นสี เราใช้เป็นสีสองศูนย์นะคะ สีเบจ ปกติเราจะใช้แป้งผสมรองพื้นที่สีเข้มเท่ากับหรือว่าเข้มกว่าหน้าเรานิดนึง แต่เรารู้สึกว่าสีสองศูนย์เนี่ยจะเป็นสีหน้าเราที่ออกไปทางขาวกว่าหน้าจริงเรานิดนึง แต่ว่ามันไม่ลอย แล้วก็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 อันนี้คือลูกรักเด้อ อันนี้คือ Tarte Shape Tape ทุกคนมันดีมาก เราใช้เป็นสี สองศูนย์ S Light Sand มันดีมาก แต่ว่ามันจะเหนียวนิดนึง ก็คือต้อง blend ให้ดี คือเคย blend ไม่ดีแล้วคือแบบลอยมาแล้วจ้าเพราะว่าสีนี้มันเป็นสีที่แบบค่อนข้างขาวกว่าเรานิดนึง เราก็จะใช้แบบตรงใต้ตาหรือว่าแบบตรงใต้ตรงแบบโหนกแก้มตรงนี้ให้มันแบบดูพับพับเด้งออกมาอะไรอย่างนี้ มันก็เลยก็เลยใช้สีที่แบบขาวกว่า แล้วคือมันเสร็จเร็วอะพูดถึงเรื่องพูดถึงเรื่องเร็ว มันก็เสร็จเร็วเพราะว่า ตัวหัวน้องอะจะใหญ่มาก แล้วก็แบบปึ๊บปึ๊บ คือถ้า blend ดีแล้วก็คือจะกริบมาก แล้วก็ไม่ตกร่องระหว่างวัน หรือว่าไม่แบบไม่จับตัวกันเป็นก้อนระหว่างวัน อันนี้ก็คือ
The best The best มาก ชอบมาก
พอลงผิวเสร็จนะคะ เราก็ต้องมี blush blush จะเป็นตัวนี้ เป็นของกิโกะนะคะ ก็คือเป็นแบรนด์ของอิตาลี สีจะออกเป็นแนวแบบ ชมพูพีชพีชนิดนึง แต่ว่ามันเหลือบทองอะแล้วแบบ พอปัดหน้าเข้าไปอะมันจะเป็นแบบชมพูแต่ทอง แล้วมันก็จะ ระยิบระยับอยู่อย่างนั้นทั้งวัน แล้วคือแบบ love คือมันน่ารักมาก แล้วก็มาถึงงานตากันนะคะไอ้แบบที่บอกว่าแต่งหน้าไม่เยอะ แต่ว่าไปไปมาๆมันก็เยอะเหมือนกันนะ Velvet Eyeshadow ของ Sivanna Color สั่งใน Shopee มาแบบ ไม่แน่ใจว่าห้าสิบหรือแปดสิบบาท เดี๋ยวเราจะใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วกันนะ เนื้อน้องจะเป็นแบบนุ่มๆ เป็นเหมือนแบบ โฟมนิดนึงอะ สีติดแล้วก็สีสวยแล้วก็ราคาถูกก็คือไม่มีเหตุผลที่จะไม่ติด favorite ปีปีก่อนนะ อันถัดมาคือเราอะอยากได้อายแชโดว์สีแบบเหลืองๆ แต่ว่าไม่ได้เหลืองจนเกินไป แล้วเราก็มาค้นพบเหลืองนี้ของ Innisfree ที่แบบ มันเป็นเหลืองแบบ เหลืองหนังตา เหลืองแบบ เหลืองที่ออกไปทางทางทางผิวอะรู้สึกว่าเวลาใช้แล้วมันแบบธรรมชาติมากๆ แล้ว มันก็แบบน่ารักอะ คือตามหาสีเนี้ยเราหาเจอ เพราะงั้นก็เป็น favorite ค่ะ แล้วก็มาสคาร่าค่ะ มาสคาร่า มาสคาร่าตัวนี้คือตัว Falsies สีม่วงตัวนี้ของ Maybelline คือไม่เข้าใจว่าทำไมตอนนี้คือที่ไทยไม่ขายแล้วหรอ ก็คือรู้สึกว่ามันเป็น favorite ของหลายคนมาก แต่ว่าไม่เป็นไร เรามีตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็น Can Make Quick Lash Curler ก็คือจะเน้นถึงความงอนแล้วก็ความเขียนว่าเน้นถึงความงอนเฉยๆนะ แต่ที่จริงเราใช้แล้วรู้สึกขนตาทั้งยาวทั้งงอนขึ้นมาก ในราคา สองร้อยห้าสิบ ตัว Falsies มันจะมีตัวแบบ ไฟเบอร์ที่ทำให้ขนตายาวขึ้น แล้วเราก็ลงตามลง Canmake ตัวนี้ตามอีกทีหนึ่ง ที่จะให้ขนตาดำขึ้นแล้วก็ ยาวขึ้น แล้วก็งอนขึ้นก็คือใช้สองตัวนี้ด้วยกันจะแบบ ปังเวอร์จากที่ดูมาก็น่าจะรู้ว่าเป็นแฟนของ Innisfree นะคะ เป็นตัว Twinkle Glitter ตัวนี้ของ Innisfree เราใช้ไว้แบบเขียนใต้ตาตรงตรงแบบตรงกลางใต้ตาอย่างนี้บ้าง หรือว่า ตรงหัวตาใต้หัวตาตรงนี้บ้าง หรือว่าข้างบนของอายไลเนอร์อีกทีหนึ่งคือแบบใช้ได้หลากหลายมาก แล้วเราชอบที่แบบระหว่างวันมันแบบไม่เปลี่ยนสีไม่จับก้อนหรือว่าไม่หลุด คือแบบเคยใช้ที่แบบ ตอนแรกก็ดีอยู่นะ สักพักเริ่มขุ่นสักพักเริ่มจับก้อนแล้วก็หลุด แต่อันนี้คือแบบอยู่ยังไงอยู่อย่างนั้น แล้วก็อุปกรณ์แต่งตาสุดท้ายที่ชอบนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย เป็น palette nude ของ Huda ตัวนี้ ชอบที่สี แล้วก็ชอบที่เขามีหลายหลายเนื้อ ก็นอกจากจะแบบเนื้อ matte ธรรมดาอย่างเงี้ย ยังมีแบบ glitter ให้เล่น คือมันเป็น glitter ที่สวยมากๆ แล้วก็ เป็นโทนสีที่แบบ น่ารักมากแบบชมพูอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า ใช่แล้วก็คือมาถึงงานปากกันแล้วค่ะ ตัวแรกที่ชอบก็คือตัวนี้เลยเป็น Laneige Sleeping Mask ตอนแรกเราก็ไม่เข้าใจว่ามันเป็นแบบ Sleeping Mask มันก็คือ ต้องล้างออกปะ แต่ที่จริงไม่ใช่ มันไม่ต้องล้างออก ก็เลยอ้าวงั้นก็เหมือนวัสลีนสิ ก็ไม่ใช่ คือ มันบำรุงกว่า มันดีกว่า ก็คือทาไว้ก่อนนอน ทาหนาๆไปเลย แล้วพอตื่นมาปากก็จะแบบ ชุ่มแล้วก็แบบเนียนมาก เออ แล้วปากไม่แตกนานแล้วด้วยนะ เพราะว่าน่าจะเป็นจากตัวนี้แหละ คือแบบ รัก แล้วก็ตัวถัดมานะคะ เป็นลิป Milky Mousse ของ Clarins คือ ตอนนี้คือแบบเป็นสุดที่รักมาก คือตอนแรกอะไม่ชอบ ตอนแรก ตอนแรก ตอนแรกบอกเลยว่าไม่ชอบ คือรู้สึกว่ามันทาแล้วแบบไม่ได้อะไร เพราะว่าสีมันจะเข้มกว่าสีปากจริงเราแค่นิดเดียว แล้วเหมือนทาไปแล้วเหมือนไม่ได้ทา อืม ก็เลยแบบ เอ๊ะ ก็เลยไม่ได้ใช้ไปพักหนึ่ง แล้วสักพักพอกลับมาใช้อีก รู้สึกว่า รู้สึกถึงแบบความดีของน้องอะ คือน้องรู้สึกว่าทาแล้วไม่ได้ทา แต่ว่าสีเข้มกว่าปากจริงเราเดียว รู้สึกว่าแบบมันทำให้เราสวยธรรมชาติ มันละเลื่อ มัน มันเหมือนแบบสวยแต่ไม่ได้พยายามอย่างเงี้ย ก็เลยตอนนี้ก็เลยกลายเป็นตัวโปรด ตัวสุดท้ายของ favorite ในปีก่อน สองพันยี่สิบ กันแล้ว ก็คือตัวนี้เลย For You Two รุ่น You Are Mine สี My Dear นะคะ ศูนย์หนึ่ง คือปกติเราก็จะใช้รุ่นที่เป็นแบบลิปจุ่มอยู่แล้วไง แต่ว่าวันนั้นเห็นมันลดเลยซื้อมา แล้วเหลือแบบสีนี้สีเดียว แล้วเป็นสีที่แบบชอบมาก คือสีมันจะ มันจะออกแบบชานมชานมนิดนึง เป็นสีส้มนม แต่ก็ยังมีความสว่างในนั้นอยู่ เพราะงั้นเราเลยคิดว่ามันน่าจะเหมาะกับคนที่ผิวขาวหน่อย แต่ว่าแล้วส่วนตัวเนื้อมันรู้สึกเนื้อมันจะออกแป้งๆนิดนึง แบบสบายปาก ก็หมดไปแล้วสำหรับ Favorites ปี สองพันยี่สิบ ของเรานะคะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อย แล้วก็ถ้าใครชอบอะไรเหมือนกันก็เม้นบอกกันได้ ไม่ก็ใครเจออะไรที่มันดีกว่า ดิวดีกว่า ปังกว่า อย่างนี้เม้นบอกได้เลย อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วย แล้วก็ฝาก subscribe เป็นกำลังใจกันต่อไปด้วยค่ะ บ๊ายบาย